สวัสดีครับ พบกับเราชาว6โมงล้อหมุนอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์นะครับ เราจะมากินภัตตาคารไล่เฮงกัน แล้ววันนี้เราก็มี แขกรับเชิญครับ คุณ
ผมบิ๊กครับบิ๊ก
บิ๊กคาเมล่านะครับ
บิ๊กใหญ่ครับ
ตอนนี้น้องนาคได้ไปรอเราอยู่ในร้านแล้วนี่คือภัตตาคาร ไล่เฮงนะครับ หิวไหมหิวไหม
นิดหน่อย
คุณรู้สึกไงครับ
ก็รู้สึกไม่ได้เตรียมตัวครับ คือกะจะมาถ่ายรูปเฉย
แล้ว
โดนจับมาถ่ายแต่คราวหลังผมจะต้องมีคลิปแก้ตัวนะ
โอเค
เราสั่งอย่างละหนึ่งเลยไหม
มันเป็นแบบ สุกี้อ่ะ
มีเมนูไหม
แมนนวลว่ะ
เอา ไอ้สุกี้หมูไหม
อืม
ก็ กินเนื้อผัดน้ำมันหอยไหม
อืม
อันนี้คุณเคยมากินไหม
ไม่เคย
จริงเหรอแต่ว่าเข้ามาก่อนเฮ้ย เข้าสโลแกนที่แกทำพอดีเลย ร้านนี้อยู่ ย่านสัมพันธเหลี่ยม สัมพันธวงศ์
เออต้องมีแล้วได้เอฟเฟกต์กันหน่อย ตอนนี้เรามีกล้องสองตัวแล้ว หลังจากที่รอมา เดือน
เอาสุกี้หมูครับ แล้วก็เนื้อผัดน้ำมันหอย
อันนี้กินด้วยกันใช่ไหม
ใช่ แล้วก็
โอยที่หมี่นี่เป็นยังไง
ก็เป็นผัดหมี่อ่ะเอาก็ได้อย่างหนึ่งเอาโกยซีหมี่หนึ่ง ครับ
เนี่ย
เขาคือโกยซีหมี่นะไม่ใช่โกยซีหมี่
โกยซีหมี่
วันนี้แขกรับเชิญเราดู alert มากเลยนะครับ อยากถ่ายรูปป่ะ
ผมชอบแม่ถ่ายรูปครับ แต่ก่อนเนี่ยตอนสมัยเรียนเนี่ยผมต้องเล่าก่อนว่าตอนผมเรียนจบมาใหม่ๆเนี่ยทุกสัปดาห์ผมต้องมีรูปลง IG
ทำไมครับ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมต้องเป็นคนอัปเดตชีวิตเพราะว่าแฟนคลับผมค่อนข้างขาดแบบเยอะ คือคนรอดูรูปผมเนี่ยเต็ม ซึ่ง <laughs> ผม แต่มีช่วงหนึ่งผมหายไปผมทำงานหนักแต่ว่าครั้งนี้ผมจะกลับมาแล้วจะลืม
ได้ฟุตได้ฟุต
ลืม IG ผมนะใต้คอมเมนต์
แต่คุณเนี่ยดีทุกอย่าง
ยกเว้น
แต่ว่าคุณขาดอยู่อย่างเดียว
ขาดนะครับ
ขาดบุคลิก ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
conductor
เฮ้ยถ้า conduction
เฮ้ย character
นั่นแหละ
แล้ว
เราไล่มันกลับบ้านไหม
เหนื่อยแน่ๆครับมากับ
เฮ้ยวันนี้คุณรีวิวคุณสั่งอะไรไปบ้างวันนี้คุณบอกยัง
เราก็สั่งสุกี้ไปสุกี้หมู โกยซีหมี่ แล้วก็เนื้อผัดน้ำมันหอยนะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไง เราก็ไม่เคยกินเหมือนกัน แต่ว่าร้านเขา เหมือนเรามากินบ้านเพื่อนนะครับ
อ๋อคลาสสิก
อยากให้ดูร้าน
คนไทยปะ
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว นี่เราสั่งมาเป็นเซตสุกี้หมูนะคะ ก็จะมีหมูแล้วก็มี ไข่ไก่มาให้แบบนี้เลย แล้วก็มีผักมาให้ด้วยในหนึ่งชุด
ไปแลดมูฟครับ
อันนี้คือ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับ เป็นน้ำจิ้มสุกี้โบราณไม่หาไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้
ทำไมครับ
มันหาย
เฮ้ย
คุณเคยกินไหมน้ำจิ้มอย่างนี้
ผมเคยกินสมัยเด็กตอนประมาณไม่เกินป .6
ขึ้นไปประมาณ
เยอะมาก
นี่คือโกยซีหมี่
โกยซีมี
น่ากินเนาะ
เมื่อกี้คุณยังบอกว่าคุณไม่หิวกันเลย
ผมรู้สึกว่าผมอยากชิมไม่เฉย ออกแนวจีนๆปะ
ตาม
จีนเลยแหละ
เออออกแนวแบบจีนๆเลยอ่ะเป็นจีนเลยอะหรือว่าเราต้องจิ้มด้วยปะ
เนี่ยมี
โกยซี่มี
อร่อยเนาะ ผมว่าโอเคอ่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
อันนี้คืออะไรครับ
เนื้อผัดน้ำมันหอย
อ
อุ้ยื
ม
เว้ยนี่คือ the best เลยอ่ะ
นี่ว่าสุกแล้วป่ะพี่ อยากเย็นแล้ว
เริ่มสุกแล้ว
เฮ้ยไม่ดีอ่ะ
อร่อยเลย
กินข้าวสวยนี่คือแบบว่าบูทมากอะนะ
อิ่มแล้วครับ
อร่อยมาก
ร้านก็อยู่
บิ๊กเป็นไงบ้าง
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยถือว่ากลับมาอีกกลับมาอีก
คุณนิ้งครับคุณนิ้ง คุณนิ้งชวนชิม
เราต่อไปต้องกินเนื้อน้ำมันหอย
ปีกไก่เหล้าแดง
อร่อยมากครับร้านก็อยู่ตรงข้ามวัดสัมพันธวงศ์ เยื้อง <laughs> เยื้องมาหน่อยหนึ่งเยื้องตรงข้ามวัดสัมพันธวงศ์มาหน่อยหนึ่ง ร้านก็เป็นอย่างนี้ครับดูไม่สิดูคลาสสิกคลาสสิก
ต่อไป
ต่อไปเราจะไปเดินถ่ายรูปกัน
ที่
เยาวราช
เอ้
หรือทรงวาด
เยาวราชก่อน
เยาวราชครับเราจะไปถ่ายรูปกันเยาวราชก่อนเพราะว่าจุดตรงนี้ก็คือ หน้าถนนเยาวราชพอดีเราเดินตรงไปแล้วก็เจอเยาวราชแล้ว ตอนนี้เรา ถ่ายเยาวราชเสร็จแล้วนะครับเราไม่สามารถผจญภัยกับ มวลมหาประชาชนได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปทรงวาดกันดีกว่าไปเดินที่ทรงวาดมันน่าจะมีที่ให้ถ่ายรูป
มันแน่นเกิน โอเค
ไป เราเดินเข้าไปตรงนี้ก็จะเป็นถนนทรงวาดนะครับ
ตึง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  มันได้กลิ่นเหมือนยาจีนไหมไม่ใช่
นี่หมูสะเต๊ะตรงนี้หมูสะเต๊ะอร่อย
ได้มีชื่อร้านว่า
หมูสะเต๊ะจำชื่อร้านไม่ได้หมูสะเต๊ะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก็อร่อย
ถือว่า
จุ๋ยกล้วยตรงนี้ก็อร่อย ถ้าขนมจีบไม่ได้ขนมจีบขนมจีบ
ถ้าดึกๆมานี่สามารถ จุ่มได้ฮะ
กินขนมจีบไหมอร่อยที่ร้านเนี้ย
เคยกินเหรอ
เคย ก๋วยเตี๋ยวนี้ก็อร่อยริมเรา
เฮ้ย
แต่ร้านนี้เป็นร้านดังนะเคยเห็นแต่ตามห้างปะ
เคย
ชื่อร้านว่าริมเราโง่อะร้านนี้คือต้นตำรับ
เฮ้ย
เจ้าแรก
ไม่ใช่เมนู
เอากี่ชุด เอาสองชุดครับ
จิ้มราดหรือแยก
น้ำจิ้มแยกครับ
ใส่เป็นห่อใบตองหรือว่าจะใส่เป็นกระทง
ใส่เป็นห่อใบตองก็ได้ครับ ที่กับกินบ้านนะ นี่
ได้มาแล้ว
อยู่ตรงหน้าเจียไต
ตรงหน้านะ
เจียไตนี่บริษัท
ท้องนาค นี่หอมฉุย
ใบตองด้วย
วันนี้เราก็จบภารกิจของเราแล้ว เดินถ่ายรูปกินภัตตาคาร
อาหารเหลา
ภัตตาคารอะไรนะไล่เฮง
ไล่เฮง
ไล่เฮงโภชนา
ทำไมเรียกอาหารเหลา
เพราะว่า
มันแหลม ต่อเลย
ก็ประมาณนี้เราก็ไปถ่ายรูปไปกินข้าวกันมาแล้ว ใครที่ติดตามเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ subscribe ให้เราด้วย เพราะว่า รีบดูนะรีบดูก่อนที่จะโดนลบ คำหยาบเยอะ วันนี้มีคำคมเปล่า
วันนี้ไม่มีครับ ก็อยากจะบอกว่าใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกหวย
นั่นรวย
จะรวยรางวัลที่หนึ่งไปเลย ไม่ต้องแบ่งผมก็ได้
เพราะผมไม่รู้จัก
ใช่เพราะคุณไม่ถูกหรอก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ปิดเลยนะ
ปิดเลย